ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟด นะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยทำให้ราคาทองคำดีดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆแล้วทองคำเนี่ย ใช้สำหรับในการทำสงครามเป็นส่วนใหญ่ นะครับทำให้ตอนนี้พอจะมีการขายอาวุธเนี่ยราคาทองคำก็จะดีดตัวขึ้นมานั่นหมายความว่าตอนนี้มีการสะสมอาวุธเป็นจำนวนมาก นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของราคาทอง นะครับราคาทองกำลังขึ้นแบบ บ้าคลั่งนะครับ new high นะครับ 4,000 ออน นะฮะ ก็เรียกว่าตอน1บาทถือว่า แรงมากนะครับ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับซึ่งถือว่าสูง นิวไฮเป็นประวัติการณ์ในขณะที่เรื่องของเขมรก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองว่าเขมรตกลงมันจะเอาอย่างไรกันแน่
ไทยมีหนาว จีนสร้างเรือฟริเกตให้กัมพูชา2ลำ เสร็จแล้ว1คาดเป็นรุ่นติดอาวุธร้ายแรงเพียบ เรือฟริเกต1ใน2ลำที่จีนต่อให้กัมพูชา ได้สร้างเสร็จและผ่านการทดสอบทางเทคนิคเป็นที่เรียบร้อย จากการเปิดเผยของเตียบันอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเขมร พร้อมระบุในส่วนของลำที่2ปัจจุบันอยู่ระหว่างการสร้าง เตียบันซึ่งเวลานี้ทำหน้าที่คณะองคมนตรีของกษัตริย์ได้เข้าตรวจเยี่ยมอู่ต่อเรือเมื่อวันที่ 20 กันยายน ระหว่างเดินทางเยือนจีน จากการเปิดเผยบน Facebook ส่วนตัวของเขาเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม เรือฟรีเกตลำแรกเป็นโครงการความช่วยเหลือทางทหารจากจีนที่มอบแก่กัมพูชา ซึ่งมันประกอบเสร็จสมบูรณ์ และผ่านการทดสอบทางเทคนิคแล้ว อดีตรัฐมนตรีกลาโหมเขมรรายนี้บอกต่อว่า เรือลำที่2ซึ่งเป็นเรือฟริเกตเช่นกัน มีความคืบหน้าในการสร้างไปแล้วกว่า 50%
อวดเขี้ยวเล็บ ผู้นำคิมตรวจเยี่ยมเรือพิฆาตโชยอนของกองทัพเรือโสมแดง ซึ่งถูกนำมาจัดแสดงโดยเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการทางการทหารเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา 5 ตุลาคม ผู้นำคิมกล่าวว่า กองทัพเรือควรเตรียมพร้อมที่จะยับยั้งหรือตอบโต้ และลงโทษการยั่วยุของศัตรูอย่างครอบคลุมตามรายงานของ KCNA วันนี้ สื่อโสมแดงรายงานว่านิทรรศการด้านการพัฒนาด้านกลาโหมประจำปีนี้ ส่งเสริมพัฒนาการที่โดดเด่นของเกาหลีเหนือในด้านกองทัพที่ทันสมัย นักวิเคราะห์ระบุว่ายังไม่ชัดเจนว่าเรือพิฆาตเหล่านี้จะเริ่มปฏิบัติการได้เมื่อใด
ยังไร้ปาฏิหาริย์เหยื่อโรงเรียนอิสลามพังถล่มในอินโดนีเซีย พุ่ง 50 ศพ สูญหายอีก 13 คน ยอดผู้เสียชีวิตจากเหตุโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามพังถล่มในอินโดนีเซียเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 50 ราย และยังคงมีผู้สูญหายที่หาไม่พบ ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เคลียร์เศษซากเกือบทั้งหมดแล้ว นับเป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดของประเทศในปีนี้ กองซากคอนกรีตถล่มลงมาทับร่างของวัยรุ่นชายหลายร้อยคน ที่โรงเรียนประจำอิสลามอันโคซินีในเมืองซิโดอาโจ จังหวัดชวาตะวันออกของอินโดนีเซีย ส่งผลให้นักเรียนเหล่านี้ติดอยู่ใต้ซากอาคารและเสียชีวิตในเวลาต่อมา เมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ใช้รถแบ็คโฮขุดค้นเศษซากออกไปได้ 80%และมีการพบศพและชิ้นส่วนร่างกายของเหยื่อซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กวัยรุ่น ตามคำแถลงของสำนักงานบรรเทาภัยพิบัติแห่งชาติอินโดนีเซีย ไต้ฝุ่นแมตโมแผงฤทธิ์ขึ้นฝั่งจีนตอนใต้ช่วงหยุดยาว กวางตงวุ่น ไหหนานปิดทั้งเกาะ อพยพด่วนรวมเกือบ 350,000 ยกเลิกเที่ยวบินอื้อ Reuters Agencies ไต้ฝุ่นแมตโมที่ทำให้เกิดน้ำท่วมที่ฟิลิปปินส์สัปดาห์ที่แล้ว ได้ขึ้นฝั่งจีนทางชายฝั่งตะวันออกของเมืองสูเหวินมณฑลกวางตง เมื่อเวลาราว 14:50 นาทีตามเวลาท้องถิ่นในวันอาทิตย์ที่ 5 ตรงกับเทศกาลหยุดยาวของจีนพอดี รัฐบาลปักกิ่งต้องสั่งอพยพประชาชนเกือบ 350,000 คน จากพื้นที่ชายฝั่งทางใต้ รอยเตอร์รายงานวันอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคม ผลจากการพัดขึ้นฝั่งของพายุไต้ฝุ่นแมตโมที่จีนในบ่ายวันอาทิตย์ที่ 5 นำลมพัดแรงจัดและฝนตกหนักมาที่มณฑลกวางต้งและมณฑลไหหนาน ไต้ฝุ่นแมตโมขึ้นฝั่งระหว่างวันหยุดยาว 8 วัน ที่ตรงกับวันชาติจีนวันพุธ โดยที่ประชากรจีนร่วม 2.36 พันล้านคนจะออกเดินทางท่องเที่ยว อ้างอิงจากสื่อทางการจีน ฉุดไม่อยู่ ทองทุบสถิติแตะ 3,976 ดอลลาร์ น้ำมันขึ้น และหุ้นสหรัฐปิดผสมผสาน ราคาน้ำมันขยับขึ้นราว 1%ในวันจันทร์ 6 สิงหาคม หลัง OPEC Plus เพิ่มกำลังผลิตสำหรับเดือนพฤศจิกายน น้อยกว่าที่คาดหมาย กลบกระแสความกังวลอุปทานล้นตลาด ส่วน Wall Street ปิดบวกได้แรงหนุนกลุ่มปัญญาประดิษฐ์ ขณะที่ราคาทองคำยืนเหนือ 3,900 ดอลลาร์ สืบเนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมือง หน่วยงานรัฐบาลกลางสหรัฐยังคงอยู่ในภาวะชัตดาวน์มาเป็นวันที่ 6 ในขณะที่พวกสสยังคงแสดงท่าทีวางเฉยในความพยายามฝ่าทางตัน การชัตดาวน์ทำให้ต้องเลื่อนรายงานตัวบ่งชี้ทางเศรษฐกิจสำคัญสำคัญ บีบให้นักลงทุนต้องหันไปพึ่งข้อมูลรองตัวเลขของภาคเอกชนแทน เพื่อวิเคราะห์กรอบเวลาและขอบเขต ในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟด ส่วนราคาทองคำทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ยืนเหนือ 3,900 ดอลลาร์ในวันจันทร์ 6 สิงหาคม นักลงทุนแห่ถือครองสินทรัพย์เสี่ยงต่ำ ท่ามกลางความกังวลต่อความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมือง โดยราคาทองคำโคเม็กซ์งวดส่งมอบเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้น 67.40 ดอลลาร์ หรือ 1.70%ปิดที่ 3,976.30 ดอลลาร์ต่อออนซ์
วิกฤตการเมืองแดนน้ำหอม นายกฝรั่งเศสเซบาสเตียน เลอกอนู ถอดใจลาออกฟ้าผ่า หลังทำงานแค่ 26 วัน ทำประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาครงเหงื่อตก ต้องหาผู้นำคนใหม่ท่ามกลางการเดินขบวนไม่เอานโยบายรัดเข็มขัดแดนน้ำหอม BBC ของอังกฤษรายงานวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคมว่า ฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับความโกลาหลทางการเมือง หลังนายกรัฐมนตรีคนที่ 3 เซบาสเตียน เลอกอนู ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งเมื่อเช้าวันนี้ แต่ทว่าไม่กี่ชั่วโมงหลังการลาออกจากตำแหน่ง เขายอมรับคำร้องขอจากผู้นำฝรั่งเศส เอ็มมานูเอล มาครง ให้ทำแผนเสถียรภาพฝรั่งเศส ภายในค่ำวันพุธที่ 8 ความไม่แน่นอนทางการเมืองส่งผลทำให้หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ปารีสตกอย่างหนัก ท่ามกลางความวิตกถึงความสามารถของพรรคการเมืองแดนน้ำหอม ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ ไรอันแอร์ลงจอดฉุกเฉิน เหตุผู้โดยสารคลั่ง ฉีกพาสปอร์ตกิน บนเที่ยวบินมุ่งหน้าลอนดอน เที่ยวบินของไรอันแอร์ซึ่งออกเดินทางจากมิลานไปยังสนามบินสแตนสเต็ดในกรุงลอนดอน จำเป็นต้องลงจอดฉุกเฉินในฝรั่งเศส หลังผู้โดยสารสองคนทำพฤติกรรมประหลาดจนสร้างความสับสนอลหม่าน ตามรายงานของนิวยอร์กโพสต์ รายงานระบุว่าผู้โดยสารคนหนึ่ง ฉีกหนังสือเดินทางของตนเองแล้วยัดปากเคี้ยวหน้าตาเฉย ขณะที่อีกรายพยายามเอาหนังสือเดินทางของตนไปทิ้งลงในโถส้วม สถานการณ์ดังกล่าวสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้โดยสารรายอื่น ๆ โดยผู้โดยสารรายหนึ่งบรรยายถึงการลงจอดฉุกเฉินครั้งนี้ เป็นว่า 15 นาทีที่น่าสะพรึงกว่าที่สุดในชีวิต
เรื่องของเขมรตอนนี้ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ได้มีการทำหนังสือ ถึงดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ นะครับเพื่อทำการหารือ เรื่องของการต่างประเทศรวมทั้งเรื่องของการทูตนะครับหลังจากท่านได้แสดงความคิดเห็นว่าจะต้องยึดเขมร คืนมาเป็นของประเทศไทยนะครับก็มีการเชิญจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพราะว่าดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นั้นเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาก่อน นะครับก็จะมีการหารือคงจะเรื่องนี้เป็นสำคัญในส่วนของเขมรตอนนี้ก็ โทษคนอื่นไว้ก่อนฮะปรากฏว่ากัมพูชาก็โวยวาย นะครับหวังทำลายรัฐบาลปลุกปั่นบิดเบือนเรื่องของแรงงานประท้วงแล้วก็ปิดถนน โฆษกกระทรวงแรงงานของเขมรนะครับอ้างว่าพวกต่อต้าน ในต่างแดนนะครับได้มีการบิดเบือนความจริงเกี่ยวกับ การประท้วงของ แรงงานบริษัท ทารานนะครับพร้อมประณามว่ามีการยุยงปลุกปั่นกัดเซาะความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง และทำลายรัฐบาล เมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแรงงานสิ่งทอกว่า 8,000 คนในจังหวัดกำปงสปือ ของเขมรออกมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องค่าแรงที่เป็นธรรมนะครับค่าอาหารกลางวันรวมถึงนโยบายลาป่วยที่ยืดหยุ่นกว่าเดิมส่งผลให้เกิดการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่และก็ปิดถนนเป็นเวลายาวนานนะครับซึ่งทางฝั่งของโฆษกเขมรนะครับก็บอกว่าโรงงานทารานได้คลี่คลายแล้วโดยพนักงานกลับทำงานตามปกติ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากทั้งสองฝ่าย บรรลุข้อตกลงภายใต้การประสานงาน อย่างระมัดระวังรวดเร็วทันท่วงทีจากกระทรวงแรงงานและฝึกอาชีพเช่นเดียวกับเจ้าที่ท้องถิ่น ร่วมด้วยบรรดาตัวแทนแรงงานและนายจ้าง ตามหลังการชุมนุมประท้วงเริ่มต้นในวันพฤหัสบดีและลากยาวถึงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับซุนเมษาซึ่งเป็นโฆษกของเขมรกล่าวว่าการบิดเบือนข้อเท็จจริงในกลุ่มต่อต้านในต่างแดน ไม่ใช่เรื่องใหม่ บ่อยครั้งพวกเขาพยายามจะกระพือปัญหาก่อความยุ่งเหยิงสร้างความแตกแยกในสังคมยามที่เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับในขณะที่ไทยขณะนี้ก็จะไม่มีการเจรจา JBC กับทางฝั่งเขมรจนกว่าเขมรจะมีการย้ายชาวบ้าน นะครับที่อยู่พรมแดนไทยเขมรนะครับแล้วก็รุกล้ำเข้ามาอย่างประเทศไทยต้องมีแผนชัดเจนฮะจึงจะเริ่มทำการเจรจา เรื่องของราคาทองคำนะครับที่พุ่งสูงขึ้นนะฮะบางครั้งก็ทะลุไปถึง 4,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐอเมริกาซึ่งนิวไฮสูงที่สุดในประเทศไทยก็มีการปล้นทองฮะถึง600 บาท นะครับซึ่งก็มีการปล้นครั้งประวัติศาสตร์มีการเตรียมการเป็นอย่างดีนะครับมีการจับยามเป็นตัวประกันนะครับและก็ทำการปล้นสะดม ทองฮะซึ่งราคา พุ่งสูงขึ้นเป็นเรื่องที่แปลกนะฮะ คนไทยเนี่ยเมื่อราคาขึ้นคนไทยแห่ซื้อทอง ราคาทองลง คนไทยแห่ขายทอง แปลกนะแต่ในประเทศหรือนักลงทุนเนี่ยเวลาทองขึ้นเนี่ย เขาก็ จะ รอเวลานะครับจนกระทั่งทองลงก็จะแห่ซื้อทองขึ้นอีกครั้งก็ถึงจะขายแต่คนไทยตรงข้ามกันฮะเวลาทองขึ้นกับซื้อทองลงกับขาย นะฮะเรื่องแปลกๆแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือทำไมทองมันขึ้น ผมเรียนหุ้นส่วนฮะราคาที่มันพุ่งสูงขนาดนี้ เพราะตอนนี้มีโอกาสที่จะเกิดสงครามเป็นไปได้สูงมาก สาเหตุที่มีสงครามสูงมากแล้วเราเห็นเชิงปรากฏการณ์เห็นอะไรบ้างนะครับตอนนี้ สหรัฐอเมริกาได้เรียกเหล่าบรรดานายพลทั้งหลายทั่วโลก นะครับโดยเฉพาะทรัมป์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการกลาโหมและต่างประเทศ ได้มีการเรียกบรรดาเหล่าทหารและมีการปรับกำลังทหารใหม่ นะครับตั้ง กองกำลังนะฮะของทหาร นะเป็นกองบัญชาการสงคราม นะฮะกองทัพสงครามปรับขึ้นมาใหม่จากเดิมเนี่ยกระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงสงคราม นะครับ พร้อมที่จะทำสงครามในขณะที่องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต นะครับ ก็พร้อมจะร่วมทำสงครามรัสเซียก็ประกาศจะพร้อมทำสงครามเช่นกัน นะครับตอนนี้ก็ขมึงตึงเกลียวอยู่ทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นในขณะที่ในเชิงปรากฏการณ์ ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟด นะครับ ก็ปรากฏว่ายังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยทำให้ราคาทองคำดีดตัวอย่างต่อเนื่องนะครับจริงๆแล้วทองคำเนี่ย ใช้สำหรับในการทำสงครามเป็นส่วนใหญ่ นะครับทำให้ตอนนี้พอจะมีการขายอาวุธเนี่ยราคาทองคำก็จะดีดตัวขึ้นมานั่นหมายความว่าตอนนี้มีการสะสมอาวุธเป็นจำนวนมาก นะครับพอเมื่อไหร่ทองลงมาเมื่อไหร่นะฮะเตรียมพร้อมได้เลยรอดู สงครามเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับใครมีทองเก็บไว้ในเวลานี้ก็รีบขายเมื่อทองลงก็รีบซื้อสงคราม กำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ